ดวงรายปักษ์1-15 มิถุนายน 2568 ราศีเมษถึง ราศีเมถุน ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงาน ศักยภาพในตัวคุณสามารถทำเงินได้ก้อนใหญ่มาก เพราะคิดการใหญ่ และงานบางอย่างเหมือนนั่งบนหลังเสือไม่ได้ง่าย เลยต้องต่อสู้กับอุปสรรคหลายอย่างคุณเองมีอารมณ์สองขั้วบางครั้งมีอารมณ์เหมือนเด็กๆ อยากได้อะไรใหม่ๆ คิดอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยต้องใช้ความพยายามสูงมาก การเงิน เงินที่ควรจะได้ในขณะนี้ก็ต้องรอไปอีกประมาณ2 สัปดาห์ ก็จะได้แล้วอดทนไว้ ความรัก คนโสดต้องระมัดระวังจะรักใครชอบใครดูให้ดีๆ อาจไปเจอคนมีเจ้าของแล้วส่วนคนมีคู่แล้ว เป็นคู่ที่ส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้าได้เป็นอย่างดี ราศีพฤษภ 14 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน การงาน มีการกำหนดงานของคุณ แบบค่อยเป็นค่อยไปวางแผนระยะยาวคุณไม่ได้ต้องการความสำเร็จแบบรวดเร็วในวันนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใจร้อน การเงิน คุณมีความมั่นคงเรื่องการเงิน และงานที่ทำเป็นงานที่มีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เหมือนเป็นกิจการของตัวเองบางครั้งก็เป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาบ้าง ความรัก คนโสดอาจมีโอกาสได้พบรักกับชาวต่างชาติ เป็นผู้มีอันจะกินฐานะดีมากๆ ส่วนคนมีคู่แล้ว อาจจะมีอารมณ์หมางเมินใส่กันบ้างจับผิดกันบ้างดูแล้ว ต้องมีสติให้มากขึ้น ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน คุณต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้มากกว่านี้ เพราะตอนนี้สับสนวุ่นวายมันยังไม่ลงตัวทำให้คุณเหนื่อย และต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆ การเงิน การเงินเข้ามาดีไม่ติดปัญหาแถมมีโชคลาภส่งเสริมเข้ามาบ้างเหมือนกัน ความรัก คนโสดเริ่มต้นมองหาคนที่ถูกใจไม่ได้รีบร้อนอะไรใครดีทำให้สบายใจเราก็คบส่วนคนมีคู่แล้วบางอารมณ์ก็ลำบากใจอึดอัดใจที่มีคู่บางครั้งก็อยากอิสระตัวใครตัวมันขอให้มีสติ เพราะยังไงก็ยังต้องอยู่กันไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์ดังรวยเฮงสายมูไม่ควรพลาด